พี่น้อง กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณที่อยู่ที่สวนลุมพินีแห่งนี้และที่อยู่หน้าจอที่บ้านทั้งในประเทศและต่างประเทศ วันนี้เราก็ได้ทำภารกิจสำคัญของเราอีกอันวาระหนึ่งคือการไปยื่นคำขาด ต่อนายกยิ่งลักษณ์ว่าอย่าก้าวล่วงพระราชอำนาจอันเป็นการหมิ่นเหม่พระบรมเดชานุภาพ เราได้เตือนไปแล้ว ถ้าไม่เชื่อก็เจอกัน นอกจากนี้แล้ว ภาพลักษณ์ ที่คนเสื้อแดงไปข่มขู่ศาลบริเวณโดยรอบศาลในขณะนี้นั้นเชื่อว่าศาลท่านต้องการความปลอดภัยเพราะฉะนั้นกองทัพประชาชนขอเตือนให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบแสดงออกซึ่งความรับผิดชอบต่อหน้าที่ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนั้น ดำเนินงานภายใต้พระปรมาภิไธยเพราะฉะนั้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเข้าไปดูแลศาลให้ท่านมีโอกาสได้ทำหน้าที่พิพากษา บรรดาคดีทั้งหลายที่ค้างคาอยู่ในศาลขณะนี้ให้ถูกต้องสุจริตปราศจากการกดดันใดๆทั้งสิ้น ในฐานะที่เราเป็นประชาชนฝากเตือนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้มีหน้าที่รับผิดชอบต่อการปลอดภัยและความสบายใจของศาลรัฐธรรมนูญและศาลอื่นๆได้ส่งกำลังไปปกป้องให้เร็วที่สุดขอบคุณครับ
เชิญคุณไทยกร พลสุวรรณแถลงการ ของกองทัพประชาชนต่อกรณีไปเรียกร้องยื่นหนังสือต่อรัฐบาลวันนี้ครับ
พี่น้องผู้รักชาติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ ต้องขอขอบคุณน้ำใจของพี่น้อง ที่ได้ไปร่วมกันที่ หน้าทำเนียบรัฐบาลบริเวณถนนพิษณุโลกประตูเข้าทำเนียบประตูที่สี่ซึ่งหลายคนก็คุ้นเคยสถานที่แห่งนั้นดีอยู่แล้ว และต้องขอบคุณพี่น้องที่เฝ้าให้กำลังใจ ทั้งรับชมการถ่ายทอดสดผ่าน เอฟ เอ็ม ที วี และพี่น้องซึ่งให้กำลังใจผ่านเครือข่ายออนไลน์ ทั้งหลายว่าวันนี้การได้ลุกขึ้นสู้อย่างเต็มรูปแบบของกองทัพประชาชนได้เริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ในงานไปยื่นหนังสือในครั้งนี้ เรา กำหนดการได้ตรงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พลเอกปรีชาได้นำคณะเสนาธิการร่วม เข้าไปยื่นหนังสือ ต่อตัวแทนฝ่ายการเมืองของรัฐบาลก็คือรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนายสุพรอัฏฐาวงศ์ซึ่งมารับหนังสือและท่านพลเอกปรีชาได้อ่าน แถลง การของกองทัพประชาชนให้ ผู้สื่อข่าวและรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้รับทราบดังที่ผมจะอ่านให้พี่น้องที่อยู่ที่นี่และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้รับฟังพร้อมกัน กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่อง หยุดการกระทำอันมิบังควรต่อพระมหากษัตริย์ ด้วยการทูลเกล้า ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ขัดต่อหลักการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ถึง นายกรัฐมนตรี ด้วยปรากฏอย่างชัดเจนว่า ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยที่มาของสมาชิกวุฒิสภา ที่รัฐสภาลงมติให้ความเห็นชอบในวาระที่สามแล้วนั้น ขัดต่อหลักการ ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และศาลรัฐธรรมนูญได้ลงมติรับคำร้องของสวและสสหลายกลุ่ม เพื่อพิจารณาว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ แทนที่นายกรัฐมนตรี จะรอการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญก่อน กลับปรากฏตามข่าวสาธารณะว่า นายกรัฐมนตรี รีบเร่งจะนำพระราชบัญญัติแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ขัดต่อหลักการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ขึ้นทูลเกล้าต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ทรงลงพระปรมาภิไธย ในวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นการกระทำอันมิสมควรเป็นอย่างยิ่ง เป็นการกระทำที่เหยียบย่ำ และย่ำยีต่อหัวใจของประชาชนผู้จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทั่วประเทศ กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ จึงให้นายกรัฐมนตรี หยุดการกระทำดังกล่าวโดยทันที แต่หากนายกรัฐมนตรี ไม่ยอมฟังคำเตือน ยังบังอาจ กระทำการอันมิควรต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ จะถือว่า รัฐบาลตั้งใจและจงใจที่จะย่ำยีหัวใจของคนไทยทั้งชาติที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ จะพิจารณายกระดับการชุมนุมในการขับไล่รัฐบาลทรราชต่อไปกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ พี่น้องครับ สถานการณ์ล่าสุดที่เราเช็คมาได้ ขณะนี้ ยังไม่มีการทำหนังสือ จากคณะ เลขาธิการ นายกรัฐมนตรีส่งไปยังสำนักราชเลขา เพียงแต่มีกระแสข่าวยืนยันว่า นางยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้ลงนามในหนังสือกราบบังคมทูลแล้วแต่จะนำกราบบังคมทูลเมื่อไหร่นั้นยังไม่ทราบ จึงอยากจะขอให้พี่น้องประชาชน ที่มีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ได้ติดตาม การชี้แจงข่าวสารข้อมูลจากกองทัพประชาชนเป็นระยะระยะจะได้ทราบว่าได้มีการกราบบังคมทูลเรื่องนี้ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือยังขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณคณะเสนาธิการครับขอบคุณครับ